โอ้ อย่านะอย่านะ อย่านะจะติดลมนะ โอ้ เอาโยกก่อนโยกก่อน โอ้ที่เทสุดโหดเลยครับ นี่คือทีมงานส.จริตรัมย์ สวัสดีครับ ลุงพลทำไมวันนี้ได้มาขับ รถไถคูโบต้า สุดยอดสุดยอด สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันพันโหดครับ นี่ พูดปุ๊บโหดปั๊บเลย รถไถ คูโบต้า LC 708ลงน้ำโชว์หน่อยลงน้ำโชว์หน่อย <laughs> โอ้ดอกยางไปหมดแล้วมั้งนี่ นี่มันไม่ใช่ดินครับนี่มันหินล้วนๆ ทีมงานมาถมที่อยู่ในเขตของตำบลบัวทองนะครับ ไม่มีดินผสมเลยครับ มีแต่หิน เรียบร้อย นี่ครับเสี่ยมอสเจ้าของรถไถ งานนี้โหดสุดๆก็รถไถเนี่ยครับที่เท เสียนุติดลมหรือยังเสียนุ เอามาอีกแล้วครับ เสียนุโบกรถติดลมหน่อย เอาแล้วครับโบกรถแล้วครับโบกรถแล้ว เอาโอ้ควันดำ โอ้ ไปอีกครับอีก <laughs> เกือบไป
แล้วผมแจก
ฮะ
แล้วผมแจก
<laughs> นี่ถ้าไม่จมหนักจริงๆนี่ น่าจะเอาไม่อยู่ครับเพราะว่าเป็นมีแต่หินเลย ต่อไปใครเสียนุบ่ คันนั้นเจ้าของเขาไปไหนละมอด
ไปต่อท่อ
อ้าวบ่ ต่อเสร็จแล้วบ่
ยัง
รถเข้ามาเหยียบท่อประปาแตก
ทุกคัน
<laughs>
ซึมทาน
อ๋อ ยังแรงไม่หยุดครับฝั่งนี้ครับ
ก็ว่าจะให้
ฮะ
แต่ว่าจะให้
สระไหน สระนี่นะ โอ้ ลึกไหมเนี่ยสระลูกนี้
แต่ว่าเรา สามร้อยยี่สิบสาม2,000
ปาดสระ 2,500 คิว ดอกยางหมดแล้วเสียมอส รถไถดอกยางหมดแล้วครับ
3 วัน
3 วันหมดเลย เขาจ้างมาดันกองเท่าไหร่เนี่ย
ก็ว่ายังไม่แน่ใจว่า30 บาทถึง40 บาท
ถ้ายังไงก็จะหลุด30เด้อ <laughs> โอ้ดูดิครับเห็นใจรถไถเลยครับ โอ้ยางหลังหมดแล้ว นี่ตัวแรงมาแล้วตัวแรง เฮ้ยอยู่ไหมโอ้เรียบร้อยครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไปแล้ว แรงต่อเนื่องครับ แรงไม่มีหยุด แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับรถไถ สวัสดีครับ ขอติ๊กเกอร์ว่าได้ โอ้ดัมแมนมาแล้วครับ ดัมแมนมาแล้ว ดัมแมนมาโบกรถแล้วครับ อีกไม่ได้หรอ <laughs> พอ
นี่ผมอยากได้ไปข้าง เที่ยวโต้
โบกรถติดลมได้ไหมเนี่ย
ครับ
โบกให้รถติดลมหน่อยเด้อ
รถพินุติดแล้วครับรอบนี้
บ่โบกอีกหน่อยเด้อเขียนโอ้มานี่โบกเอาแบบมิดๆเลย
แต่เขาสติ๊กเกอร์พี่แต่คันนี้แหละ
<laughs> ฮะ
มันจะเอาสติ๊กเกอร์กับพี่มันแต่คันนี้เลย
อ๋อ
มาไม่กล้าติดซะหน่อย น้ำจบไทยเลย
โบกลงบ่อเลย
อ๋อ
<laughs> นี่ครับไหลลงน้ำเลยครับ ไปแล้ว เอา
เต็มเลยนะสองล้อเลยนะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไม่จะเอารถพี่นุกก่อนเลยระดับแรก
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โหกำลังพุ่งมาเต็มที่เลยนี่เดี๋ยวเสียจังหวะหมดเลย อดใจรออดใจรอ ให้รถไถโหดก่อนสักแป๊บหนึ่ง โอ้ลอยเลยครับ <laughs> ยกล้อเลยครับ โอ้โอ้เอาอีกแล้วโอ้ รถไถบอกเดี๋ยวขอเคลียร์แปลงกองนี้ก่อนเคลียร์กองนี้ก่อน ดันลงน้ำครับ เป็นการเทดิน เทหินดันลงน้ำ เหยียบไม่ยุบครับ ถ้าเป็นดินทรายล่ะเสียนุ ป่านนี้คงยังไม่ถึงนี่หรอมั้งเนาะ
ได้เวลา
ได้เวลาติดลมใช่ไหม <laughs> ได้เวลาติดลมแล้วเขาบอก
เอามือทางกันรู้ แน่นอนแล้วมึงเราบอลใจขึ้น
หลบแล้วครับหลบแล้ว
เฮ้ยมา เฮ้ย
มา จับตาดูคันนี้ดีๆครับ ทีเด็ดของทีมงานเลยใช่ไหม ดับแมนบอกทีเด็ดของทีมงาน <laughs> เอา ล่วงฝั่งนู้นแล้วล่วงฝั่งนู้นแล้ว โอ้ สุดยอดสุดยอด
เด็กไอ้มันเจียมต้องหยดเจียมตักมารอบเลย
<laughs> อยู่ไหมอยู่ไหมเฮ้ยเฮ้ยอยู่แล้วครับ อ้าวอ้าว ติดจริงด้วยครับเอาแล้ว เอาแล้ว
ดำแมสถึกใจ ถึกใจดำแมส
อ้าวอ้าวยังไงยังไง ดัมแมนยกฝาท้ายเลยข้อหาโบกรถติดลม
เราไอ้
เอายกฝาท้ายแล้วครับ สุดยอดครับ นี่ผมรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมทำ อ้าวเริ่มดุแล้วครับเริ่มดุแล้วครับ มันสุดแล้วใส่เกียร์ไม่ได้ <laughs> โอ้ออกง่ายๆเลยครับ
โอ้กับมันอยากก้าวตรา
ไปแล้ว รถไถเคลียร์ อ้าว มาแล้วครับ อ้าวอย่านะอย่านะ หลุมนี้ครับหลุมนี้ครับ อยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไม่อยู่ โอ้โหควันดำแล้วควันดำแล้ว โอ้ อยู่เลยครับ
โอ้
อยู่เลย คุณปู่ครับคุณปู่ เรียบร้อยครับ เทออกครึ่งหนึ่ง
ถ่ายดันตูดครับรถถ่ายดันตูด
ได้
ดันตูดก่อนครับดันตูดก่อน
ขึ้นไหมเนี่ยขึ้นไหมเนี่ย ไม่ดันก็ขึ้นแล้ว
ราคาจำนำมือที
แรงจัดแรงจัด
เอ้ยอีก พอ
โอ้ช่างหำเกียรติคุณขนส่ง
โอ้เสียหาย ยังไง จากข้างที่อย่างนี้นี่เอง
แรงจริงๆครับ นี่รุ่นคุณปู่ครับ ล้อโตพาเพลิน รุ่นนี้เป็นรุ่นสะเทือนน้ำสะเทือนบก ไปแล้วครับ รถไถนี่ยังโหดไม่หยุดครับ โอ้โห ไปนู่นแล้ว คุณปู่ไปแล้ว ลุงพลบอกเดี๋ยวขอเคลียร์ทางก่อน พักกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาชมกันต่อครับสวัสดีครับ